083-986-8652 เป็นเลขที่เน้น 2 ด้านครึ่งๆเนี่ยนะ 1. ความสำเร็จด้านการเงินการทองอย่างรวดเร็ว 2. ความสำเร็จทางด้านการมีเสน่ห์ อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันเบอร์นี้เป็นเบอร์ที่คนทำงาน ทางด้าน การมีเสน่ห์แล้วสำเร็จนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเลข83ที่เปิดมานั้นนะเป็นเลขกระตุ้นความรวดเร็ว เวลาอยากได้อะไรได้เร็วเลข39กระตุ้นความทะเยอทะยานหรือความมุมานะไงพระเจ้าบอกมันต้องมีฉันทะวิริยะจิตตวิมังสานะมีใจรักนะมีความเพียรพยายามนะมีความจดจ่อทำไม่เลิกแล้วก็พัฒนางานพัฒนาอาชีพของเราเนี่ยเลขนี้เป็นเลขที่ใช้แล้วเนี่ยยิ่งใช้อาชีพยิ่งพัฒนาเลข98เป็นเลขที่ตามมาแล้วทำให้เกิดดวงที่ทำแล้วมันเฮงคนนบอกว่า เก่งเนี่ยบางทีมันยังไม่พอมันต้องเฮงด้วยเนี่ยเลขแห่งความเฮง เพราะว่าอธิษฐานจิตแล้วสำเร็จได้ง่ายได้เร็ว เลขต่อมาคือเลข8686สังเกตดูนะที่เสน่ห์แรงเนี่ยเพราะมี86เบิ้ลเนี่ย1เป็นเลขที่ทำให้คนเนี่ย หลงไหลคลั่งไคล้2เป็นเลขที่ทำให้ได้โชคลาภดีเหลือเกิน เวลาที่ใครที่เน้นนะอยากมีโชคลาภเยอะๆอยากให้คนหลงเสน่ห์เยอะๆหรือบางคนเนี่ย โชคจากการที่มีเสน่ห์ก็คือพอมีเสน่ห์แล้ว ลักษณะของคนที่อุปถัมภ์ลักษณะของคนที่จะเข้ามาแล้วช่วยทำให้เราเนี่ยมีความ กินดีอยู่ดีนะก็จะเป็นเลขนี้ถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับเสน่ห์โดยตรงนะใช้เลขนี้ดีมากเลข65เป็นเลขคู่ทรัพย์คู่ปัญญาคือมีหัวคิด มีแนวคิดมีลักษณะของการวางแผน ให้ได้เงินได้ทองทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มันจะได้เงินมาเพราะว่าคมความคิดของทางปัญญาแผนการขายแผนการตลาดเนี่ยเข้ามาเลยนะเพราะว่ามันเป็นเลขที่ส่งเสริมภูมิปัญญาส่งเสริมการคิด ต่างๆดังนั้นพอใช้เลขนี้แล้วเนี่ยเขาเรียกว่าสมองปลอดโปร่งมันจึงเป็นเลขอัจฉริยะเลขหนึ่งแล้วเป็นอัจฉริยะที่คิดแล้วทำแล้วได้เงินเลยนะไม่ใช่ว่าคิดเล่นๆแล้วก็เพลินๆอย่างนั้นนะเลข52ที่ปิดท้ายนั้นเป็นเลขที่บางตำราเขาเรียกคู่ชู้ความหมายก็คือว่ามันจะมีเสน่ห์อย่างแรง แน่นอนเลขนี้มันไม่ใช่เลขลักษณะของคนที่จะมีเสน่ห์อย่างแรงไปแต่งงานแต่ว่ามีเสน่ห์แล้วเอาเสน่ห์นั้นนะไปใช้ในทางเจรจาค้าขาย ในทางทำงานพอเกิดเสน่ห์เสร็จมันก็เกิดการทำธุรกิจการค้าการขายขึ้นมาเนี่ยเลขนี้เป็นเลขที่เหมาะที่จะทำอะไรแบบนั้นดังนั้นเราต้องถามตัวเองว่าชีวิตเรานั้นเน่ยเราทำงาน เราใช้ลักษณะของเลขนี้นะไปในธุรกิจที่เมื่อมีเสน่ห์แล้วแล้วก็มียอดขายมีคน ซื้อมีคนตกลงมีคนเจรจาธุรกิจหรือบางคนเป็นในรูปแบบของการมาร่วมทีมกับเราด้วยความเชื่อมั่น อันหนึ่งเลขทุกๆเลขเลยไม่ต้องเอาไปหาผลรวมนะในอินเทอร์เน็ตนะ เพราะว่าการหาผลรวมนั้นเป็นเรื่องของคณิตศาสตร์ไม่ใช่เลขศาสตร์เป็นหลักที่ผิดนะการหาผลรวมไม่ถูกต้องตามหลักเลขศาสตร์ การที่วิเคราะห์เลขไปในทางใดทางหนึ่ง โดยไม่คำนึงถึงทั้งได้แล้วก็เสียของเลขก็เป็นทางที่ผิดดังนั้นอันนี้เป็นความหมายที่ ร้อยเรียงประสานกันแล้วทำให้เบอร์นี้ออกมาสมบูรณ์แบบส่วนใครที่อยากจะรู้ว่าเบอร์นี้เหมาะสมกับตัวเองหรือไม่สามารถสอบถามแล้วก็จับจองกันได้อีกครั้งขอให้ทุกคนได้ครอบครองเลขที่เหมาะสมกับตนเอง